สวัสดีนักเรียนนะครับชั้นม.6 นะฮะเนื้อหาถัดไปของวิชาการงานอาชีพนะครับ อันนี้เป็นการสร้างเกมโดยใช้โปรแกรม Kodu Game Lab นะฮะเนื้อหาต่อไปจากการที่ครั้งที่แล้วเราได้ให้นักเรียนสอบเรื่องของการ ให้มีป้อมยิงนะครับแล้วเราทำลายป้อมก็เสร็จแล้ว ต่อไปวันนี้ก็จะเป็น ลองทำเป็นการนับคะแนน การนับคะแนนนะครับในส่วนของส่วนที่ 1 ตรงนี้ก็คือเป็นการนับคะแนน แผนที่ที่สร้างอยู่ตอนนี้จะเป็นเกมคล้ายๆฟุตบอลนะครับจุดประสงค์ก็คือมี 2 ทีม ก็คือทีมสีแดง กับทีมสีน้ำเงินนะครับโดยฝั่งตรงข้ามของ ตัวละครที่เป็นมอเตอร์ไซค์สีแดงเนี่ยก็จะเป็นป้อมปืนแต่เราไม่ให้มันยิงนะไม่ได้ให้มันยิงเหมือนครั้งที่แล้วแต่เป็นป้อมของสีแดงนะครับส่วนตรงข้ามของตัวละครสีน้ำเงินก็จะเป็นป้อมสีน้ำเงิน นะครับโดยมีลูกฟุตบอลอยู่ตรงกลางฟุตบอลเอามาจากไหนนะฮะลูกฟุตบอลก็คืออยู่ตรงเซตเดียวกับป้อม นะครับคลิกขึ้นไปแล้วก็จะมีบอลนะฮะ บอลขึ้นมาตรงนี้อ่ะโอเคเราครูใส่ไว้แล้วนะฮะ เรามาดูการตั้งค่าของขอบเขตก็สร้างเป็นแผนที่ขึ้นมา สร้างเป็นแผนที่นะครับ การตั้งค่าป้อมต่างๆก็ setting นะครับซึ่งยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับป้อมก็ immobile นะครับก็คือ ไม่ให้มันเคลื่อนที่ไปไหนจะ invulnerable ก็ได้เพราะว่าเราไม่ให้มันเสียหาย จุดประสงค์อ่ะเดี๋ยวเล่าไปถึงจุดประสงค์ก่อนก็คือให้ตัวละคร สีของตัวเองเนี่ยนะครับ เตะฟุตบอลก็คือวิ่งไปชนฟุตบอลแล้วฟุตบอลมันจะเด้งไปชนป้อมสีตัวเองเนี่ย เราจะนับเป็น1แต้ม นะ1แต้มขึ้นมา คล้ายๆว่า เป็นการแข่งกันนะเล่นได้2คนพร้อมกันเดี๋ยวเราตั้งค่าตัวละครนี้ให้สามารถบังคับทิศทางได้ทั้ง2ตัวนะครับโอเคกลับมาที่ setting นะ immobile invulnerable นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว blip damage missile damage ก็ไม่ต้องใส่ใจมันเพราะว่าเราไม่ได้ให้มันโจมตีอยู่แล้วนะครับเป็นแค่ประตู เป็นแค่ประตูเฉยๆ เป็นแค่ประตูเอาไว้สำหรับว่าให้ลูกบอลมาชนแล้วก็ฝ่ายไหนที่ทำชน เสานั้นนะครับหรือป้อมนั้นเนี่ยก็จะได้ประตูไป นะฮะอันนี้นะครับอ่ะตัวละครตัวแรก นะก็ โปรแกรมมันเลยนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์สีเนี่ยฮะสีข้างบนนี้นะครับอ้าวมันหายไปแล้วเนี่ยสีข้างบนสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับเอาสีแดงก่อน ก็เริ่มแรกก็คือ คลิก ให้มัน เดินหน้านะครับ ก็คือกดปุ่มคีย์บอร์ด นะ WASD เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้มัน move quickly เร็วขนาดไหนก็เอาสัก 2 ทีนะครับเอาแค่นี้นะฮะ สีน้ำเงินก็เหมือนกันคลิกโปรแกรมนะครับ ก็ นะเล่น อีกแป้นหนึ่งก็ต้องเป็นแป้นลูกศรนะครับ นะแป้นลูกศร นะหรือถ้าใครมีจอยสติ๊กก็เป็น gamepad นะ เมาส์ไม่ต้องใช้นะก็ move เหมือนกัน move ความเร็วก็ต้องเท่ากันด้วยนะ quickly เท่ากันนะครับ ส่วนตัวละคร setting ก็คืออันนี้เอาแบบธรรมดาธรรมดาเลยก็คือไม่ได้ปรับความเร็ว ไม่ได้ให้ยิงไม่ได้อะไรเลยนะครับ จะ invulnerable ก็ได้คือทำลายไม่ได้นะก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราไม่ให้มันยิงไม่ให้มันชนโจมตีอะไรอยู่แล้วลองดูนะครับ ลองบังคับตัวละคร นะบังคับตัวละครนะเล่นนะฮะ โอเค ไปละเรียบร้อยไวพอไหม อันนี้คือตัวละครสีแดง เตะบอลได้เห็นไหมครับ เตะบอลได้ การบังคับก็จะค่อนข้างจะ ลำบากนิดหนึ่งต่อไปตัวละครสีน้ำเงินนะไปละนะ ใช้แป้นลูกศรบนล่างซ้ายขวา เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงยิงนะยิงเข้าประตูตัวเองอย่างเงี้ยนะ คือยิงไม่ได้ โอเค ต่อไปนะครับ หลักการที่ทำการคิดคะแนน คิดคะแนนเราไปตั้งค่าที่ไหน ตั้งค่าที่เสาก็ได้นะครับ ที่ป้อมก็ได้ หรือตั้งค่าที่ลูกบอลก็ได้ นะครับ ในกรณีนี้ขอตั้งค่าที่ลูกบอลละกัน ถ้าลูกบอลไปชนเสา ฝั่งไหนนะครับ ฝั่งสีนั้นจะได้คะแนน เข้าใจไหม ถ้าลูกบอลไปชนสีเสาหรือป้อมเนี่ย เสา สีอะไร สีนั้นจะได้คะแนน โอเค นะครับ ก็ไปโปรแกรม when bump นะครับ ไปชนนั่นเอง ชนอะไรก็ชน bot นะชน Object ชน Object Object ก็คือ Castle คือป้อม ป้อมนะครับ ป้อมสีอะไรล่ะ แล้วก็เริ่มป้อมสี แดงก่อน นะ เมื่อไปชนปราสาทนะหรือว่าป้อมนะฮะ castle นะครับ สีแดง สีแดงก็ได้คะแนน นะครับ สีแดงก็ได้คะแนน do game บวกสกอร์เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ไม่ win นะ ไม่ใช่ชนปุ๊บชนะเลยไม่ได้นะครับเซตบวกสกอร์ บวกสกอร์ให้กับสี red score สีแดง นะฮะ ที่ point 1 แต้ม นะ เมื่อไปชนปราสาทหรือป้อมของสี แดงนะครับ นะให้เพิ่มสกอร์สีแดง 1 คะแนน เหมือนกัน อันนี้เราตั้งค่าที่ไหน เราตั้งค่าที่ลูกบอล ถ้าลูกบอลไปชนของสีแดง สีแดงก็ได้ประตู 1 ประตูต่อไปเพิ่มเลยครับทำเหมือนกันเลยนะครับ when bump นะไปชนนะฮะ Object ปราสาทสีน้ำเงินโอเคนะครับ ดูบวกสกอร์อยู่ที่เกมนะฮะ บวกสกอร์นะครับ สีน้ำเงิน blue นะครับ ที่ 1 คะแนนโอเค นี่นะครับ ตามนี้ลองดูนะครับ เอาตัวสีแดงก่อน ไม่รู้ว่าจะเตะโดนหรือเปล่านะโอเค มันค่อนข้างจะบังคับยากนั่นนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ไม่ไหวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าให้เห็นผลลัพธ์ไปเลยไม่โดนให้มันรู้ไป โอเค ไปแล้วนะ ตุ่มเนี่ยฮะ ปึ้ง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 เห็นไหมฮะ ประตูขึ้นเท่าไหร่เนี่ย โอ้เดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นโอเค เดี๋ยวลองสีน้ำเงินละกัน เพราะว่าเผอิญว่าจอที่อัดเนี่ยมันบัง ไม่รู้ว่าได้กี่ประตูโอเคอันนี้ ปึ้งก็ได้ 3 <laughs> ซึ่งระบบมันก็คิดสถีเหลือเกินนะครับ มันไปได้ 3 ประตูเลยนะ อันนี้ก็คือความอาจจะเป็นข้อผิดพลาดของโปรแกรมสร้างนะครับ ชนทีเดียวได้ 3 ลูกนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาข้อผิดพลาดตรงนี้แหละ แต่ว่าเราตั้งเงื่อนไขให้มันแบบสูงสูงขึ้น อย่างเช่น กติกาเพิ่มเติมบอกว่าถ้าใครได้ถึง 20 ประตูก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ โอเคไหม ถ้าใครได้ถึง 20 ประตูก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ คือไปชนเสาแล้วแต้มมันถึง 20อ่ะจะเป็นฝ่ายชนะ เราไปตั้งที่ไหน ก็เราไปตั้งที่ตัวละครนะครับ ที่โปรแกรมหน้าต่อไปนะฮะ when score นะถ้าสกอร์ของสีแดงนะติดตัวละครสีแดงเนาะ ถ้าสกอร์ของสีแดง compare แปลว่าเปรียบเทียบ compare แปลว่าเปรียบเทียบนะฮะ เท่ากับก็ได้นะครับ มากกว่าเท่ากับดีกว่าเนาะ เพราะว่าบางทีมันไปชนแล้วมันเกินนะมากกว่าก็ได้ มากกว่าเท่ากับนะครับ point 20 do win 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 ตรงนี้นะครับ เกม win สำหรับสีแดง ทันไหม ถ้าคะแนนของสีแดงมีค่ามากกว่าเท่ากับ 20 ให้สีแดงชนะเหมือนกันกับสีน้ำเงินนะครับ ไปตั้งถ้าคะแนนหรือสกอร์ของสีน้ำเงิน compare นะครับ มากกว่าเท่ากับ 20 อยู่ที่ point นะครับ แล้วก็ 20 ดูสีน้ำเงินเกมนะครับ win ของสีน้ำเงิน โอเคไหมลองดูนะครับ ก่อนจะลองดูเอาอย่างนี้แล้วกันให้สีน้ำเงินชนะ เพราะว่าเผอิญว่าจออัดมันไปบังคะแนนไว้โอเคลองดู อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ตึง แล้วมันจะเด้งไปทำไมตรงโน้นแล้วเมื่อไหร่มันจะได้20อ้อย อ้อย อ้อย เอาใหม่แล้วกันเอาไปจอๆเลย อ่ะ19แล้ว อีกแต้มหนึ่ง เมื่อไหร่จะได้20อ่ะอีก2ชาติครึ่งอ่ะ โอ้ย จะชนะไหมเนี่ย เอาใหม่19อีกเหมือนเดิม นักเรียน ความอดทน เป็นคุณสมบัติของนักเรียนที่ดี ทีมบลูชนะ แหม โอ้ยเหนื่อยนะครับโอเคนี่คือส่วนที่1นะครับก็คืออุ้ยเอามาทำไมตรงนี้ ส่วนที่1ก็คือ เป็นคล้ายๆเกมฟุตบอลใครยิงแต่ไม่ใช่ฟุตบอลแบบ อะไรอะ แบบจริงๆอะนะก็คือเอาเป็นแต้มใครได้ถึง20แต้ม ก็ชนะอันนี้คือส่วนที่1ของวิดีโอ อันนี้นะครับ